ก็ฟ้องกันเจ้านายตัดสินไม่ได้ ต้องยื่นไปถึงพระราชามันตัดสินเองมันเป็นคดีใหญ่ ไม่เคยมี คนหนึ่งบอกว่าจะขายที่ ตีราคาว่าเอาเงินมาปูให้มันเต็ม คนหนึ่งมีความปรารถนาจะซื้ออย่างแรงกล้า สั่งคนงานบริวารทั้งหมด เอาเกวียน บรรทุกเงินเข็นมาปู ตั้งหลายเล่มเกวียนเป็นร้อยเล่มเต็ม พอเต็มแล้วบอกไม่ขาย ก็เลยโกรธก็เลยเสียใจมากว่าจะซื้อมาสร้างวัด ด้วยนิมนต์พระพุทธเจ้าไว้ล่วงหน้า3 ปี ให้มาสู่ ที่นครสาวัตถี คนนี้สร้างวัดไว้รอพระพุทธเจ้า พระเจ้าแผ่นดินเลยตัดสิน ว่า นายเชษนี่เป็นเชื้อเจ้านะเป็นหม่อมพระราชวงศ์นะ เจ้าเชษ แต่คนนี้เป็นเศรษฐีธรรมดาเป็นคนธรรมดาแต่เป็นเศรษฐี แต่ว่ามีอำนาจทางธุรกิจมีพลังทางเศรษฐกิจทางนั้นมีพลังทางอำนาจการปกครอง เชื้อเจ้าเป็นหม่อมเป็นเจ้าเชษ พระเจ้าแผ่นดินตัดสินตรงๆไม่มีอคติ เจ้าเชษเอ้ยในเมื่อเจ้าเอ่ยปาก ตั้งราคาแล้วก็แสดงว่าเจ้าขายที่เจ้าจึงตั้งราคาเอง เจ้าต้องขายให้เขา ต้องมอบที่ดินให้แก่เขาเจ้าแพ้คดีนี้ นายเชษก็เลยแพ้ นายสุทัศน์ก็เลยเอาที่ดินคืนมาสั่งนายเทศเอาเงินไป เอาที่ดินคืนมาก็มาสร้างวัดเชตวันมหาวิหารอยู่ทุกวันนี้แหละ และจะมีทางเข้าวัด เข้าไม่ได้เพราะจะเป็นที่ของนายเชษอยู่เอาเงินปูมาได้ขนาดนี้พอ แต่ต่อไปนั้นบอกพอไม่ให้ปูไม่ขาย ก็เลยเข้าวัดไม่ได้ จะทำอย่างไรมีวัดแต่ไม่มีถนนเข้า ก็เลยขอซื้ออีก ขอซื้อไม่มากดอกพอเป็นถนน ขอให้ท่านขายให้เถิดท่านเทศท่านเชษเอาบุญด้วยกัน ตอนนี้ยิ่งพูดใหญ่เอา ต้องเอาเงินมาปูถึง2 3 4 ชั้น ถ้าชั้นเดียวมันน้อย เอา นายสุทัศน์ ก็ใจปล้ำมีศรัทธากล้าศรัทธายวัตติศรัทธาเจริญขึ้นมาก โภเคนหายติโภคะหมดไปสิ้นไป เอาเงินมาปูอีก2 3 4 ชั้นพอได้เป็นถนน ก็เลยตกลงขายปูเงินให้แล้วก็เอาเงินไป พอเห็นนายสุทัศน์สร้างเป็นวัด ก็เลยคิดขึ้นมาได้ไหมเอ๊ะ แทนที่มันจะมาซื้อสวนเรามันจะรวยมาสร้างรีสอร์ทสร้างสนามกอล์ฟแข่งเรา ไม่มีดอกสมัยนั้นว่าเอาเองเดือนขนาดนี้เลย มันกลับมาสร้างเป็นวัดสร้างเป็น อารามถวายพระสงฆ์ เราไม่น่าจะขายหมดควรจะขอบุญกับมันด้วย ก็เลยบอกว่า ส่วนที่เป็นถนนนี่นะ ผมไม่เอาเงินหมดดอกเอาไปครึ่งเดียวท่านเอาคืนไปครึ่งหนึ่ง นายสุทัศน์เกิดตนีบุญขึ้นมาไม่ให้ ซื้ออะไรเอาเบิดผู้เดียวเอาต่อยเอาผู้เดียวต่อยผู้เดียวบ่ให้หัวมันเป็นตะซัก พวกเราก็เลยไม่ต้องขี้ตนีบุญนะอีกหน่อยเราจะต้องแผ่บุญแผ่เมตตาแบ่งบุญ บุญกุศลสั่งยายไปยายปันไปทัวสัตว์สิ่งเข้าคณะเนื้อคณะเนื้อได้เพิ่งบุญ พอภาษาลาวมันมวนมันผิดปากบดีว่าเถอะ ก็เลยไม่เอาเงินคืนเอาหมดไปเลย นายสุเทพก็ นายเชษก็มาอ้อนวอนมาง้อ เอาเถอะหน้าเอาคนละครึ่งให้ผมได้บุญด้วยไม่ให้ แกบอกว่าขายฉันก็ซื้อเนี่ย4 ชั้นแล้วก็มาปู คนนี้ก็อ้อนวอน ขอแบ่งบุญด้วย นายสุทัศน์ก็เลยมาคิดว่าถ้าอย่างนี้ต้องไปปรึกษาพระพุทธเจ้า ถ้าจะให้หรือไม่ให้ก็ไปปรึกษาพระพุทธเจ้าก่อน ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะมีชีวิตอยู่ก็น่าปรึกษาได้ไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ปรึกษาได้นะ เกิดอะไรขึ้นเราปรึกษาพระพุทธเจ้าได้ อาตมาในปรึกษาพระพุทธเจ้าจะมีอะไร ปรึกษาพระไตรปิฎกคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้น เรื่องอย่างนี้เคยมีไหมพระพุทธเจ้าทำยังไงแต่ปรึกษาได้ อย่างกรณีผ้าป่าช่วยชาติของตาบัว อาตมาก็คิดอยากจะทำเหมือนกันอยากจะได้บุญ ทำเองไม่ได้ต้องปรึกษาพระพุทธเจ้าก่อน พระพุทธเจ้าตายแล้วปรึกษาที่ไหนปรึกษาพระไตรปิฎก ปรากฏว่าเปิดพระไตรปิฎกเล่มแรก หน้าที่7ที่8ไปก็เห็นแล้ว ไม่สมควรเลยไม่ใช่กิจของเธอ ไม่ใช่กิจของสมณะ การทำอย่างนั้นของเธอไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์อันยาวนาน พระพุทธเจ้าด่าแต่เพื่อซะอีก เราก็เลยไม่ต้องทำ ยังไม่เห็นเลยต้องปรึกษาให้ชัดเจน สมัยนั้นนายสุทัศน์ ไปปรึกษาพระพุทธเจ้า สมควรไหม จะแบ่งบุญให้เขาครึ่งหนึ่งเขาจะเอาเงินมาคืนให้ครึ่งหนึ่งสมควรไหม ข้าพระองค์จะให้เขาไหม พระเจ้าเลยถามคืนสุทัศน์ แล้วเธอจะให้เขาบ้างไหมในความรู้สึกของเธอไม่ให้ กลัวมันจะเอาบุญแบ่งไปผมเสียดายบุญผมซื้อมันก็ซื้อยากขายก็ขายยาก พอขายให้อะไรจะมาเอาคืนมาแบ่งบุญไปไม่ให้ไม่ให้จะเอาคนเดียว พระเจ้าก็เลยว่าสุทัศน์เอ๋ย สมมติว่ามีเทียนอยู่เล่มหนึ่ง จุดประกายเปล่งประกายขึ้นมาขจัดความมืดในราตรี และมีคนอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เทียนมาคนละเล่มมาคนละเล่มมาขอจุดเปลวประกายจากเทียนของเธอ เขาจุดไปเป็นพันเล่ม เป็นหมื่นเล่มเป็นแสนเล่ม เทียนของเธอจะหมดไฟไหม ในขณะที่เขามาจุดไปจากเธอ นายสุทัศน์บอกว่าไม่หมด นอกจากไม่หมดแล้วมันเป็นอะไรมันก็สว่างช่วยกัน แทนที่มันจะสว่างเพียงเล่มเดียวมันสว่างเป็นแสนเล่มเหมือนกลางวัน ฉันใดก็ฉันนั้นบุญของเธอหมดไม่เป็นยิ่งเธอแผ่บุญไปให้คนอื่นมากเท่าไรแบ่งให้เท่าไรเธอก็ยิ่งได้บุญมาก เรียกว่าสัพพปฏิทานามัยอย่างที่เราสวด หันธรรมยังสัพพปฏิทานาคาถาโยพนามาเสปุญญาสิทานิเราสวดนั่นแหละคือการแผ่บุญไม่มีประมาณ ยิ่งแผ่ก็ยิ่งได้เบิดบ่เป็นได้ บ่แม่นไหมูไปนำมันสิเบิด พวกลังคนไปขี้ข้านบัดนี้ โอ้ยบ่ทำดอกบุญนี่มูคนแผ่ให้อยู่บ่ทำกูมือกู คุยใจตันก็มีกันดิ สิไปเฮ็ดหยังยากสู้เขาจะไปวัดเขาจะแผ่บุญเฮาอยู่กับหมู่นอนเอาอยู่วัดอยู่บ้านไปก็ได้บ่ว่า แต่ก็มีคน แต่ว่าคนบ่เนาะ ก็เลยบอกนายสุทัศน์ แผ่ไปเท่าไรยิ่งได้มาก เหมือนเทียนจากเล่มเดียวเป็นแสนเล่มก็ยิ่งสว่างไสวกลางคืนเหมือนกลางวัน ปรากฏว่านายสุทัศน์เข้าใจ กลับคืนมา มาบอกนายเชษฐ์ เงินก็ไม่เอาคืน ไม่เอาทั้งครึ่งหนึ่ง ท่านจะเอาคืนไปหมดก็ได้ ถ้าท่านอยากจะได้บุญผมก็จะยกบุญให้ตั้งชื่อวัด เชตวันมหาวิหาร ชื่อของคนเก่าเจ้าของเก่าไม่ได้ใช้ชื่อของตนเองเลย แทนที่จะใช้ชื่อ สุทัตตวนาราม อารามสวนป่าของนายสุทัศน์ไม่ตั้งเลยชื่อตัวเองไม่มีเลย ทุกวันนี้เราได้ยินแต่ชื่อของนายเชตวัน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  เจ้าของเก่าชื่อแพงแพงขี้ตนี ชื่อบอกให้เอาเงินมาปูจนครบ เท่าทุกวันนี้ นี่คือศรัทธาในการสร้างในการให้ทาน วันหนึ่ง ไปหาพระพุทธเจ้าที่เชตวันนั่นแหละ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีคือนายสุทัศน์เนี่ย ไปกับเพื่อนเศรษฐี500 คน พระพุทธเจ้าก็เลยถาม ดูก่อนสุทัศน์ เดี๋ยวนี้ เธอยังพอใจในการให้ทานอยู่หรือ นายสุทัศน์บอกว่า ภันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่เคยอิ่มในการให้ทาน ให้ทานแล้วมีความสุขมาก มากก็มีความสุขน้อยก็มีความสุข แต่สิ่งที่ผมให้ทานเดี๋ยวนี้ไม่ปราณีเหมือนเก่าแล้ว แต่ก่อนเงินทองผมมีมากแต่นี้เงินผมหมดไปร่อยหรอไป สิ่งที่ผมทำมันไม่ปราณีสิ่งที่ผมให้ทานอยู่เดี๋ยวนี้มันไม่ปราณี ข้าวสุกเป็นที่หนึ่งน้ำผักดองไปที่สอง เงินเบิดแล้วคุณมึงนะวัฒนะ แทนที่จะต้องมีเนื้อสัตว์มีข้าวสุกขนมสดขนมกุมมาก ไปถวาย ภิกษุทั้งหลาย ไม่ได้เดี๋ยวนี้ เงินทองผมหมดไป ผมมีข้าวสุก กับน้ำผักดอง ไปวัด แต่ผมก็มีความสุขใจ เมื่อผมได้ให้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าสุทัศน์เอ๋ย อันนั้นไม่สำคัญดอก มันสำคัญอยู่ที่ความเลื่อมใสในจิตในใจ บุญนั้นไม่น้อยเลย นายสุทัศน์คิดว่าบุญผมคงจะไม่มากเหมือนแต่เก่าผมให้ทานน้อยแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่านัตถิจิตตังปัสสนามิอปการนามัติคลักขินา สุทัศน์เอ๋ย เมื่อจิตของเธอเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นด้วยความเลื่อมใสอยู่อย่างนี้ ทานนั้นบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยไม่มี มันมากด้วยคุณค่า